ลองจินตนาการดูสิครับ กลางดึกสงัด ในกุฏิมืดมิด คุณตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกบางอย่าง และเมื่อเหลือบตาไปมอง สิ่งที่คุณเห็นคือใบหน้าเน่าเฟะ ตาถลน จมูกโบ หนอนชัยยั่วเยี้ยกำลังชะโงกหน้าลงมาจากหน้าต่างที่สูงกว่ากุฏิของคุณ กลิ่นเหม็นเน่าเหมือนซากศพคละคลุ้งไปทั่ว ถ้าเป็นคุณ คุณจะทำอย่างไร เรื่องราวที่คุณกำลังจะได้ฟังต่อไปนี้ คือเรื่องจริงที่ถูกเล่าขานมาจากคุณยาว ซึ่งเป็นเรื่องราวที่รุ่นพี่ของเพื่อนสนิทเขา หรือที่เราจะเรียกว่า พระเว ได้ประสบพบเจอมาด้วยตัวเองเมื่อ สิบหก ปีที่แล้วครับ เรื่องเกิดขึ้นที่วัดป่าแห่งหนึ่งทางภาคเหนือ วัดที่คุณยาว และผู้ดำเนินรายการขอไม่เอ่ยถึงชื่อหรือสถานที่ตั้งเพื่อความเหมาะสม ย้อนกลับไปในตอนนั้น พระเวเพิ่งเรียนจบใหม่ๆ วัยประมาณ ยี่สิบ กลางๆ ไฟแรง อยากสร้างเนื้อสร้างตัวเหมือนวัยรุ่นทั่วไป แต่ด้วยความที่คุณพ่อคุณแม่ของพระเวค่อนข้างหัวโบราณ ท่านอยากเห็นลูกชายคนเดียวของบ้านได้บวชทดแทนพระคุณสักครั้ง พระเวนั้นไม่ได้อยากบวชเลย เขาพยายามบ่ายเบี่ยงมาตลอด โดยภาระหน้าที่การงานที่กำลังรุ่งเรือง และหนี้สินบ้าน รถ จนกระทั่งคุณพ่อคุณแม่กังวลว่า หากพระเวมีครอบครัว อาจจะทำให้ลูกชายไม่มีโอกาสได้บวช สุดท้ายพระเวจึงตอบส่งๆไปเพื่อตัดความรำคาญว่า จะบวชก็บวช ด้วยความที่ไม่เต็มใจ พระเวจึงเลือกที่จะบวชในวัดป่าที่ห่างไกลบ้านมากในโซนภาคเหนือ ด้วยเหตุผลประหลาดๆที่ว่า ไหนๆก็จะบวชแล้ว ขอไปบวชให้ไกลบ้านเลยแล้วกัน จะได้ไม่มีใครมายุ่งวุ่นวาย คุณพ่อคุณแม่ไม่เห็นด้วยเลยสักนิด เพราะวัดนั้นอยู่ในป่าในเขา การเดินทางยากลำบาก แต่พระเวดื้อรั้น ยืนกรานว่า ถ้าไม่ใช่ที่นี่ ผมก็จะไม่บวช สุดท้าย พ่อแม่จึงต้องยอม ตามประเพณีโบราณ สามวันก่อนวันบวช พระที่กำลังจะบวชจะถูกเรียกว่า พระเนื้อหอม พระเวจึงถูกส่งไปอยู่ในวัดเพื่อฝึกท่องบทสวดมนต์และกิจวัตรต่างๆ แต่ด้วยความที่ไม่ตั้งใจ เขาก็ทำไปอย่างนั้น ให้มันจบๆไป ไม่ได้ใส่ใจอะไร จนถึงวันบวช มีชาวบ้านพาบุตรหลานมาบวชเพิ่มอีกสามคน ทำให้ยอดรวมเป็นสี่ ซึ่งเกินกฎของวัดที่รับได้แค่สาม ชาวบ้านกลุ่มนั้นจึงยอมถอดออกหนึ่งคน ทำให้เหลือพระใหม่รวมพระเวเป็นสามรูป พิธีการดำเนินไปตามปกติ จนถึงช่วงที่ต้องสวดก่อนใส่ผ้าเหลือง พระเวท่องไม่ได้ เขาก็ทำแค่ปากขมุบขมิบตามพระอีกสองรูปไป หลังจากบวชเสร็จ หลวงพ่อแจ้งว่ากุฏิมันเต็ม มีกุฏิหนึ่งอยู่ตรงข้ามกุฏิพระรูปอื่น เป็นกุฏิเปล่าที่สร้างไว้แต่ไม่มีคนใช้ พระเวรีบเสนอตัวทันที เพราะคิดแค่ว่า อยากอยู่คนเดียวไม่ให้ใครมายุ่งวุ่นวาย หลวงพ่อได้แต่งตั้ง หลวงพี่หนึ่ง ซึ่งเป็นพระวัยกลางคน ผู้เคร่งครัดในศาสนาอย่างมาก คอยสอนกิจวัตรประจำวัน เย็นวันแรกที่บวช หลวงพี่หนึ่งมาส่งพระเวที่กุฏิพร้อมเตือนยิ้มยิ้มว่า พระใหม่เนื้อหอม คืนนี้อย่าลืมสวดมนต์แผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรนะ เขาจะได้ไม่มากวน แต่พระเวไม่ได้รู้สึกสนุกด้วย ทำแค่พยักหน้ารับรู้ และสวดแผ่เมตตาแบบลวกๆ รีบๆให้มันจบๆไป แล้วก็นอนหลับ คืนแรกก็ผ่านไปตามปกติ วันที่สองหลวงพี่หนึ่งสังเกตเห็นว่าพระเวไม่ค่อยสนใจกิจของสงฆ์จึงให้พระเวอยู่กับพระใหม่อีกสองรูปเพื่อท่องบทสวดมนต์ พระเวแสดงความไม่พอใจอย่างชัดเจน กระทืบเท้าตึงตัง สวดก็ไม่ได้อีกตามเคยทำแค่ปากขมุบขมิบ พอสวดเสร็จก็สะบัดหน้าเดินกลับกุฏิไปเลย หลวงพี่หนึ่งเดินมาที่หน้ากุฏิย้ำเหมือนเดิมว่า อย่าลืมแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรนะ ในใจพระเวสบถว่า จะมายุ่งอะไรเรื่องของกูนักหนาทำไมต้องมาเจาะจงแต่กู ขณะที่พระเวกำลังเคลิ้มจะหลับ เขาได้ยินเสียงเหมือนคนเดินอยู่ข้างกุฏิ เสียงเท้าเหยียบกิ่งไม้และใบไม้ ดังสวับสวับสวับ เสียงนั้นผิดปกติ เพราะแต่ละก้าวเหมือนคนกระโดดข้ามไปไกลได้อย่างรวดเร็ว จากข้างกุฏิไปไกลพอสมควรแล้วก็หายไป ด้วยความสงสัย พระเวจึงลุกขึ้นแง้นประตูดู สิ่งที่เขาเห็นคือเงาร่างหนึ่ง ยืนอยู่ตรงหน้าทางขึ้นเมรุ ร่างนั้นอยู่ในลักษณะเหมือนเอามือดันบันไดเมรุไว้ แล้วก็มีแสงวาบขึ้นที่หน้าคล้ายคนกำลังสูบบุหรี่ พระเวตะโกนถามไปว่า ท่านมาทำอะไรแถวนี้ดึกดึกดื่นดื่นๆนี่มันสี่ห้าทุ่มแล้วนะ ร่างนั้นก้มหน้าลงมามองผ่านต้นไม้ แล้วค่อยๆก้าวออกมาสองก้าว มีแสงไฟวาบขึ้น พร้อมชูบุหรี่ขึ้น แล้วตอบห้วนห้วนๆว่า มาสูบบุหรี่ พระเวเพ่งมองและจำได้ว่า
นั่นคือหลวงพี่หนึ่ง เขาแปลกใจ เพราะอยู่กับหลวงพี่หนึ่งมาสองวัน ไม่เคยเห็นท่านสูบบุหรี่ เมื่อพระเวทถาม หลวงพี่หนึ่งยิ้มมุมปาก ชูซองบุหรี่แล้วถามว่า ท่านจะสูบไหมล่ะ พระเวทปฏิเสธ หลวงพี่หนึ่งถามต่อว่า ท่านตั้งใจจะบวชกี่วัน พระเวทตอบตามตรงว่า บวชแค่ให้พ่อแม่สบายใจ เดี๋ยวผมก็สึกแล้ว หลวงพี่หนึ่งหัวเราะ แล้วพูดว่า ไหนๆก็บวชแล้ว ครั้งเดียวในชีวิตก็ทำให้มันดีๆไปเลย พร้อมสูบบุหรี่อีกปื๊ด ดีดก้นบุหรี่ไปหลังเมรุ และบอกว่าผมไปละ ก่อนเดินอ้อมเมรุไป วันต่อมาเหตุการณ์ซ้ำรอย หลวงพี่หนึ่งมาหาพระเวทที่กุฏิให้ท่องบทสวดจนกว่าจะจำได้ พระเวทไม่พอใจอีกตามเคยทำกระฟัดกระเฟียด วางหนังสือบทสวดเสียงดัง พอสวดเสร็จก็รีบเดินขึ้นกุฏิ เย็นวันนั้นหลังอาบน้ำกำลังจะนอน พระเวทได้ยินเสียงคนเรียก พระไมพระไมสามสี่ครั้ง เขาเปิดประตูออกไป เห็นหลวงพี่หนึ่งยืนอยู่ที่เดิมหน้าเมรุ แต่คราวนี้ไม่ได้มามือเปล่า หลวงพี่หนึ่งถือสำรับขันโตกที่มีทั้งข้าวหวานและแก้วเหล้าขาวเล็กๆ พร้อมหยิบขนมกิน แล้วชวนว่ามากินด้วยกันไหม ของอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลย พระเวทไม่พอใจมาก คิดว่ากลางวันทำตัวเป็นพระดีๆ กลางคืนมาทำแบบนี้ได้ยังไง เขาปฏิเสธ หลวงพี่หนึ่งบ้วนอาหารและเหล้าทิ้ง แล้วถามยิ้มยิ้มว่า ทำไมล่ะท่าน ทำไมถึงไม่กิน ของดีๆทั้งนั้นเลยนะ พระเวทตอบด้วยความโมโหว่า นี่มันเวลาอะไรแล้ว ท่านเป็นสมณสงฆ์จะมากินอะไรตอนนี้ มันเลยเวลาของสงฆ์แล้ว หลวงพี่หนึ่งหัวเราะเสียงดัง แล้วเดินมาหาพระเวท พร้อมพูดประชดว่า ท่านจะมาสอนผมทำไม ในเมื่อตัวท่านเอง บทสวดบทหนึ่งท่านยังท่องไม่ได้เลย พระเวทโกรธจัด ตะโกนกลับไปว่า ผมไม่อยากให้พระอย่างท่านมาสอนผมหรอก ขนาดแค่ศีลของพระท่านยังถือไม่ได้เลย ทันทีที่พูดจบ หลวงพี่หนึ่งหุบเยิ้มทันที ใบหน้าบึ้งตึงด้วยความโมโห เดินมาถึงหน้าบันได มองมาที่พระเวทและพูดประโยคหนึ่งว่า ท่านอย่าพลาดมาทำแบบผมก็แล้วกัน พร้อมหันหลังเดินกลับไปทางเมรุ และเฟี้ยงอาหารทิ้งไปหลังเมรุ พระเวทโมโหแต่ทำอะไรไม่ได้ ได้แต่ปิดประตูนอน ในคืนนั้น ขณะที่พระเวทกำลังหลับ เขาได้ยินเสียงลมพัดแรงเหมือนพายุจะเข้า เขารู้สึกตัวขึ้นมา พยายามมองไปยังหน้าต่างที่อยู่เหนือหัวนอน แล้วได้ยินเสียงเหมือนอะไรบางอย่าง หนักๆถ่วงอยู่ที่หน้าต่าง เสียงเอียดอาร์ต ร่างกายขยับไม่ได้ ทำได้แค่กรอกตาไปมา เมื่อเหลือบตาขึ้นไปมอง สิ่งแรกที่เห็นคือ ฝ่าเท้าคนหนึ่ง เป็นฝ่าเท้าที่แห้งแตกเหมือนพระที่เดินเท้าเปล่า แต่ฝ่าเท้านั้นกำลังจิกขอบหน้าต่างเอาไว้ เหมือนพยายามกันไม่ให้ตัวเองร่วงหล่น พระเวทตกใจ เพราะอยู่ในกุฏิคนเดียว เขาพยายามกรอกตามองขึ้นไปอีก เมื่อลมพัด จีวรของร่างนั้นก็สะบัด ทำให้เห็นว่าเป็นพระ ร่างนั้นดิ้นทุรนทุราย ก่อนที่อาการเกร็งที่เท้าจะหยุดลง และมีเสียงตุ๊บดังขึ้น พร้อมกับร่างนั้นที่หายไป ความกลัวเข้าครอบงำ ทันทีที่เสียงตุ๊บสิ้นสุด เขาได้ยินเสียงหวีดยาวลอยมาตามลม เสียงนั้นค่อยๆ ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ จนหยุดอยู่ตรงหน้าต่าง พร้อมกับใบหน้าของคนคนหนึ่งชะโงกหน้ามาที่หน้าต่าง แล้วจ้องมองมาที่เขา ใบหน้านั้นสูงมาก เพราะร่างนั้นสูงกว่ากุฏิที่ยกพื้นขึ้นมาอีก ดวงตาของร่างนั้นปูดถลนออกมาด้านนอก ใบหน้าเน่าเฟะ จนจมูกหายไป เหลือแต่รูโบ ริมฝีปากเน่ามีหนอนยั้วเยี้ยเต็มไปหมด กลิ่นเหม็นเน่าเหมือนซากศพโชยมาอย่างรุนแรง ร่างนั้นพยายามขยับปากพูดอะไรบางอย่าง แต่มีเพียงเสียงหวีดยาวเท่านั้นที่เล็ดลอดออกมา พระเวสสะดุ้งตื่น เพราะมีเสียงคนมาเคาะประตู เมื่อเปิดออกก็เป็นไอ้ออสเด็กวัดสติไม่ปกติ มาเรียกให้ไปทำวัตรเช้า พระเวทเก็บความฝันอันน่าสะพรึงกลัวไว้ในใจ วันนั้นด้วยอารมณ์ที่ไม่พอใจตั้งแต่เมื่อวาน ประกอบกับความฝันที่เห็นทำให้พระเวทแสดงกิริยาที่ไม่ดีต่อหน้าชาวบ้านและญาติโยมที่มาทำบุญ หลวงพี่หนึ่งเข้ามาตักเตือน แต่พระเวทกลับโกรธจัด ชี้หน้าหลวงพี่หนึ่งแล้วตะโกนด่าขึ้นว่า มึงไม่ต้องยุ่ง ตัวมึงเอง มึงยังทำดีไม่ได้เลย พระทุกรูปตกใจ เจ้าอาวาสต้องเข้ามาไกล่เกลี่ย แต่พระเวทไม่สนใจ หันหลังเดินขึ้นกุฏิไปเลย เย็นวันนั้น เจ้าอาวาสและหลวงพี่หนึ่งมาคุมพระเวทท่องบทสวดมนต์ เจ้าอาวาสบอกว่าถ้าท่องไม่ได้จะไม่ให้ขึ้นกุฏิ พระเวทต้องท่องวนไปวนมา
ท่องผิดก็แก้ใหม่ จนกินเวลาไปถึงสามทุ่มกว่า พระเวไม่พอใจ ปิดประตูกุฏิเสียงดังตึง ก่อนนอนพระเวก็ไม่ลืมสวดมนต์แผ่เมตตาแบบฉบับของเขา ขณะที่กำลังจะท่องบทสุดท้าย เขาได้ยินเสียงคนพูดผ่านประตูเข้ามาว่า พระใหม่อย่าเพิ่งท่อง เดี๋ยวมันมานะ เสียงนั้นคือไอออสเด็กวัด ออสนอนอยู่หน้ากุฏิพระเวเคาะประตูเตือนตลอดคืนว่า ท่านอย่าสวดมนต์นะ วันนี้มันจะมาแล้ว ด้วยความโมโห พระเวตะคอกใส่ออส มึงอย่ามาเสียงดัง กูจะนอน ออสตะคอกกลับ ท่านอย่าเสียงดัง เดี๋ยวมันได้ยิน พระเวหงุดหงิดขว้างของใส่ประตูเสียงดัง ออสตกใจ วิ่งล้มลุกคลุกคลานไปหลบใต้กุฏิเจ้าอาวาส กลางดึกคืนนั้น ขณะที่พระเวกำลังหลับ เขาได้ยินเสียงคนทะเลาะกัน เสียงไอ้ออสบอกว่า กูไม่เกี่ยว กูไม่ทำ กูไม่ทำแล้ว กูไม่รู้เรื่อง ก่อนจะตะโกนว่า กูกลัวแล้ว กูไม่เอาแล้ว แล้ววิ่งล้มลุกคลุกคลานอยู่รอบๆกุฏิ พระเวเปิดหน้าต่างหัวเตียงออกไป เห็นไอ้ออสวิ่งไปหลบใต้กุฏิหลวงพ่อ ด้วยสายตาจ้องมองไปที่เมรุตลอดเวลา ด้วยความสงสัย พระเวค่อยๆอ้อมไปเปิดประตูหน้ากุฏิ สิ่งที่พระเวเห็นคือ ร่างคนหนึ่งยืนอยู่ตรงเมรุ ในความมืดมิด เขาคิดว่าน่าจะเป็นหลวงพี่หนึ่ง แอบมากินมาฉันอะไรบางอย่าง เขาหยิบโทรศัพท์ ค่อยๆย่องไปหวังจะถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐาน เมื่อไปถึงต้นไม้ เขามองเห็นได้ชัดขึ้น ร่างนั้นไม่ได้อยู่หน้าเมรุ แต่อยู่หลังเมรุ ท้ายเมรุไปอีกไกลเลย แต่ที่น่าตกใจคือ ร่างนั้นสูงเท่าเมรุ มันค่อยๆก้าวเข้ามา ก้าวเข้ามา พระเวตัวแข็งขยับไม่ได้ ร่างนั้นก้าวมาถึงหลังเมรุ ค่อยๆ เอามือโอบไปเหมือนจะพยุงตัวเองกับหลังคาเมรุไว้ไม่ให้ล้ม พร้อมกับมีเสียง วีดและกลิ่นเหม็นเน่าที่รุนแรงมาก พระเวพยายามเพ่งมอง จนตาเริ่มปรับเข้ากับความมืดได้ เขาแน่ใจว่าเห็นหลวงพี่หนึ่ง แต่เป็นหลวงพี่หนึ่งในเวอร์ชั่นที่ตัวสูงใหญ่มาก มือใหญ่มาก ร่างกายผอมเหลือแต่กระดูก จีวรเก่าขาดหลุดลุ่ย พร้อมกลิ่นเหม็นเน่ารุนแรง ร่างนั้นค่อยๆพยุงตัวเองในท่าชันเข่า แล้วเอามือหยิบอะไรบางอย่างข้างหลังเมรุ แล้วแบมือยื่นมาให้พระเว สิ่งที่เปรตหลวงพี่หนึ่งยื่นมาคือ ชุดขันโตกที่มีทั้งของคาวหวานน่ารับประทานทุกอย่างครบครัน วินาทีที่ร่างนั้นกำลังยกของในมือขึ้นมาจะกิน ของทุกอย่างในขันโตกกลับเน่าเหม็นไปต่อหน้าต่อตา เหมือนถูกเร่งเวลาให้เน่าในทันที แต่ร่างนั้นก็ยังต้องหยิบของเน่าเหม็นนั้นใส่ปาก และกินต่อหน้าพระเว พระเวตกใจจนทรุดลงนั่งกับพื้น ภาพสุดท้ายที่เห็นคือ ร่างนั้นกำลังก้มหน้าเข้ามาใกล้ๆ ก่อนที่ทุกอย่างจะดับมืดไป เขาตื่นขึ้นมาอีกครั้ง เมื่อได้ยินเสียงคนเรียก ลืมตามาเห็นใบหน้าของหลวงพี่หนึ่งก้มลงมอง พร้อมกับเอามือสะกิดเบาๆ ภาพเมื่อคืนย้อนกลับมาในหัว พระเวผลักหลวงพี่หนึ่งกระเด็น แล้วตะโกนด่าลั่นว่า มึงมันไม่ใช่คน มึงมันเป็นผี เขาใช้คำหยาบคายด่ารุนแรง ไม่สนใจผ้าเหลืองที่ตัวเองใส่เลย เจ้าอาวาสรีบเดินมาสอบถาม พระเวเล่าเรื่องทั้งหมดอย่างละเอียด ตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็นหลวงพี่หนึ่งสูบบุหรี่ แอบฉันหลังเมรุ ร่างที่หน้าต่างกุฏิจนถึงการเห็นเปรตหลวงพี่หนึ่ง เมื่อฟังจบ เจ้าอาวาสและหลวงพี่หนึ่งหน้าซีดเผือด เจ้าอาวาสเล่าว่าวัดแห่งนี้มีความเชื่อเรื่อง ผีเสื้อวัด แต่ที่นี่ไม่ใช่เทพอารักษ์ แต่เป็นเปรต และเปรตเหล่านี้ไม่ได้อยู่มาตั้งแต่สร้างวัด แต่เพิ่งเกิดมาไม่กี่ปีมานี้เอง เจ้าอาวาสคนเก่า เป็นคนตระหนี่ ชอบเอาของวัดเป็นของตัวเอง มักมากในทรัพย์สิน ชอบแอบเก็บของถวายไว้เป็นของตนเอง ในหมู่บ้านมีครอบครัวผู้มีอิทธิพล มีลูกชายสองคน คนพี่เรียนเก่ง นิสัยดี ส่วนคนน้องชื่อ พระปอน ไม่เรียน โมโหง่าย ชอบมีเรื่องชกต่อย จนพ่อแม่ต้องไปประกันตัวออกจากโรงพักบ่อยครั้ง พอแม่ของพระปอนอยากให้ลูกชายทั้งสองบวชพร้อมกัน แต่คนพี่เรียนต่างประเทศยังไม่กลับ พระปอนไม่ยอมบวชพร้อมพี่ พ่อแม่จึงต้องส่งพระปอนไปบวชก่อน พระปอนบวชด้วยความไม่เต็มใจ ด้วยนิสัยใจร้อนไม่เคยทำกิจวัตรสงฆ์เลย ตื่นสายกินไม่เป็นเวลา ทำผิดกฎสงฆ์เกือบทุกอย่าง ใครเตือนก็ตะโกนด่า ชกต่อยก็มี แต่ด้วยอิทธิพลและเงินบริจาคจากครอบครัวของพระปอน เจ้าอาวาสคนเก่า
จึงสั่งพระลูกวัดทุกคนว่าไม่ต้องไปยุ่งกับพระปอน ปล่อยเขาไป พระปอนเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆ ขโมยข้าวของ ปัจจัยที่ญาติโยมถวายวัด เก็บไว้ฉันตอนกลางคืน หรือซื้อสารเสพติด ถึงขั้นพาผู้หญิงมาใช้ชีวิตอยู่ในกุฏิ พระลูกวัดทุกคนตำหนิ แต่เจ้าอาวาสคนเก่ากลับบอกว่า เดี๋ยวก็ถึงวันสึกแล้ว คืนหนึ่ง พระปอนถอดจีวรใส่ชุดฆราวาสขับมอเตอร์ไซค์ลงจากวัดไปเที่ยวกับเพื่อน แต่เขาไม่ได้กลับมาในตอนเช้า กู้ภัยแจ้งว่าน้องปอนประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตอยู่ตีนเขา ครอบครัวของพระปอนไม่ต้องการให้เรื่องลูกชายหนีเที่ยว เสียชีวิตโดยไม่ใส่ผ้าเหลืองเป็นที่รู้กัน จึงตกลงกับเจ้าอาวาสคนเก่าว่า จะบริจาคเงินก้อนใหญ่ และสร้างกุฏิให้หนึ่งหลัง แลกกับการเก็บเรื่องนี้เป็นความลับ เจ้าอาวาสคนเก่าตกลงทันที เพราะจะได้เงินและกุฏิใหม่ ในงานศพ เจ้าอาวาสกลับเชิดชูพระปอนว่าเป็นพระที่ดีเคร่งครัด ชาวบ้านหลายคนรู้ดีว่าไม่จริง แต่ไม่มีใครกล้าพูด หลังงานศพ พี่ชายของพระปอนกลับมาทราบเรื่องน้องเสียชีวิต จึงตัดสินใจบวชให้พระปอนเพื่อให้ได้บุญ กุฏิใหม่สร้างเสร็จ เจ้าอาวาสคนเก่าก็ย้ายเข้าไปอยู่ หนึ่งอาทิตย์ต่อมา เจ้าอาวาสไม่ลงมาทำวัดเช้า พระลูกวัดและไอออสหายไป เมื่อพังประตูเข้าไป เจ้าอาวาสคนเก่า ผูกคอตัวเองตายอยู่กับมุมหน้าต่าง เท้าจิกขอบหน้าต่าง ลักษณะคล้ายกำลังพยายามดิ้นรนไม่ให้ตัวเองตกลงไป แต่ด้วยอายุและน้ำหนักตัวทำให้เขาขาดใจตายในสภาพนั้น เมื่อศพตกลงมาที่พื้น ทุกคนตกใจ เพราะศพเพิ่งตายแค่คืนเดียว แต่เน่าเหม็น ตาถลน หน้าเละเหมือนศพขึ้นอืด ส่วนไอ้ออสเด็กวัดก็กลับมาในสภาพผมร่วงหมด เขาเล่าว่า เมื่อคืนได้ยินเสียงเจ้าอาวาสคนเก่าท่องบทอาบัติทั้งคืน ก่อนที่เสียงจะเงียบไป และเขาเห็นร่างสูงใหญ่เดินไปทางหลังเมรุ ออสคิดว่า เจ้าอาวาสคนเก่าตายแล้ว กลายเป็นเปรต พระลูกวัดอีกรูปหนึ่งก็เคยเจอเปรตสองตน ตนแรกอยู่ที่เมรุ พยุงตัวเองกอดหลังคาเมรุไว้ แลบลิ้นเลียหลังคา เหมือนพยายามกินอะไรบางอย่าง อีกตนอยู่ที่กุฏิใหม่ ดิ้นทุรนทุรายเหมือนเจ็บปวดทรมาน พระรูปนั้นกลัวมาก รีบวิ่งกลับกุฏิ สวดมนต์ทั้งคืน เช้ามาก็เล่าให้เจ้าอาวาสคนปัจจุบันและหลวงพี่หนึ่งฟัง หลวงพี่หนึ่งจึงขอเจ้าอาวาสจัดสำรับขันโตกสองสำรับไปไหว้เปรต
วันหนึ่ง ไอออสเด็กวัด ไปกินขันโตกที่ถวายเปรตหมดทั้งสองสำรับพร้อมดื่มเหล้าด้วย กลางดึกคืนนั้น ขณะที่ออสนอนอยู่ใต้กุฏิได้ยินเสียงลมพัดแรง พร้อมกลิ่นเหม็นเน่ารุนแรงเหมือนหมาตาย เห็นใบหน้าเน่าเฟะ ตาถลน จมูกโบ ปากมีหนอนยั้วเยี้ย พยายามพูดอะไรบางอย่าง แต่มีแค่เสียงหวีด ออสตกใจกลิ้งหนีไปอีกฝั่ง แต่ก็มีเปรตอีกตนหนึ่งนั่งรออยู่ เปรตตนนี้เป็นพระผิวดำสนิท พยายามเอื้อมมือมาจับไอออสก่อนที่ออสจะหมดสติไป นั่นแหละครับ คือต้นเหตุที่ทำให้ออสเป็นบ้าจนถึงทุกวันนี้ ออสจะท่องบทอาบัติสวดแผ่เมตตามั่วไปหมด และชอบตะโกนใต้กุฏิว่า กูไม่ทำ กูขอโทษ กูจะไม่ทำแล้ว ไอออสบอกว่า ร่างที่เน่าเฟะคือเจ้าอาวาสคนเก่า ส่วนพระผิวดำคือพระปอน เจ้าอาวาสคนปัจจุบันและหลวงพี่หนึ่งสารภาพกับพระเวว่า พระปอนคือฝาแฝดของหลวงพี่หนึ่ง และเปรตสองตนนี้เป็นผีเสื้อวัดที่คอยเฝ้าวัด คอยคัดเลือกพระที่ไม่ดี ไม่ปฏิบัติตามกฎ ไม่มีใครเคยเจอในร่างคน แต่จะมาหลอกในร่างเปรตเสมอ หลวงพี่หนึ่งบอกว่า พวกท่านอาจจะมาเตือนพระเวที่ไม่มีความตั้งใจจะบวชตั้งแต่แรก ส่วนเรื่องที่พระเวเห็นเปรตหลวงพี่หนึ่งนั้น เจ้าอาวาสบอกว่าไม่แปลก เพราะพระปอนเป็นฝาแฝดของหลวงพี่หนึ่ง หน้าตาคล้ายกัน เคยมีพระรูปอื่นเจอเหตุการณ์คล้ายพระเว คือได้รับอาหารจากเปรตแล้วกินเข้าไป สุดท้ายก็กลายเป็นบ้าอยู่ท้ายหมู่บ้าน พระเวตกใจ ถามว่า แล้วผมจะทำยังไง ผมสึกเลยได้ไหม เจ้าอาวาสบอกว่ายังไม่มีฤกษ์สึก และแนะนำให้พระเวพยายามปฏิบัติตามกฎของสงฆ์ทำทุกอย่างให้ดี พระบุญที่พระรูปอื่นกรวดน้ำให้เปรตทั้งสองตนนี้ก็ไปไม่ถึง เปรตเหล่านี้ต้องทนทุกข์ทรมาน และอาจจะได้รับบุญจากการพยายามทำให้พระที่ไม่ตั้งใจ กลับมาอยู่ในเส้นทางของสงฆ์นั่นอาจจะเป็นบุญเดียวที่พวกเขาจะได้รับ เพื่อให้หลุดพ้นจากภพภูมิที่ตนเองเป็นอยู่ หลังจากนั้น พระเวก็เปลี่ยนไปเป็นคนละคน เขากลายเป็นผู้ปฏิบัติทุกอย่างอย่างเคร่งครัด
สวดมนต์แผ่เมตตาทุกบทจนกระทั่งถึงวันที่เขาสึก เรื่องราวของมหิทธิกาเปรตนี้สอนอะไรเราหลายอย่าง มหิทธิกาเปรตเป็นเปรตชนิดหนึ่งที่รูปร่างหน้าตาเหมือนคนปกติ ดูไม่รู้เลยว่าเป็นเปรต ไม่ได้ตัวสูงใหญ่ มือเท่าใบลาน ตาโตเท่าไข่ห่าน ปากเท่ารูเข็ม แต่ความทุกข์ทรมานของมหิทธิกาเปรตคือ กินอะไรไม่ได้ ปากปกติดี มีของกินอุดมสมบูรณ์ แต่หยิบของกินไม่ได้ เพราะเมื่อหยิบ อาหารจะกลายเป็นไฟร้อนๆ หรือของเน่าเหม็น เปรตชนิดนี้จะหิวตลอดเวลา หิวจนต้องหาอะไรกิน แต่ก็กินอะไรไม่ได้
ต้องทนทุกข์ทรมานไปอีกนานแสนนาน เรื่องราวของพระปอน เจ้าอาวาสคนเก่า และพระเวที่คุณได้ฟังไปนี้ เป็นเครื่องย้ำเตือนว่า การบวชนั้นต้องมาจากใจ การละเมิดศีลของสงฆ์โดยเฉพาะผู้ที่อยู่ในผ้าเหลือง ย่อมนำมาซึ่งกรรมที่หนักหนาสาหัสกว่าคนทั่วไป การเป็นเปรตนั้นอาจไม่ใช่แค่เพียงหลังความตาย บางคนอาจเป็นเปรตตั้งแต่ยังเป็นคนอยู่ เรื่องราวนี้เกิดขึ้นจริงเมื่อ สิบหก ปีที่แล้ว เรื่องราวของเปรตที่คอยเฝ้าวัดแห่งหนึ่งทางเหนือ เรื่องราวที่ทำให้พระเวเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ แล้วคุณล่ะครับ เชื่อหรือไม่ว่าเปรตเหล่านี้มีจริง หรือมันคือผลของการกระทำที่ติดตามเราไปในทุกภพทุกชาติ หากคุณเคยเจอประสบการณ์คล้ายๆกัน หรือมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องราวของมหิทธิกาเปรตนี้ คอมเมนต์บอกเราได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง เรื่องเล่าผีในคืนเงียบ เพื่อไม่พลาดเรื่องราวชวนขนหัวลุกครั้งต่อไป สวัสดีครับ